นี่นะครับก่อนที่เราสิพ่นก็ก็ติดกระดาษบังชิ้นงานเรียบร้อยเนาะ เช็ดน้ำยาทำความสะอาดเช็คขอบ ที่ชิ้นงานของเรานะครับ ขอบคิ้วขอบยาง ขอบชิ้นที่เราบ่พ่นนะครับต้องเช็คดูดีๆก่อนที่เราจะพ่นสีเด้อครับ ซั้นมันจะมีปัญหา เพราะเวลาพ่นเราจะพ่นรอบเดียวให้มันเขาจบเลยนะครับ ครับก็เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนมันแล้วมันสีแจ่มอยู่บ่ครับนี่คือบริเวณของสีพื้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขาวมุกออกเหลืองๆจังหน่อยนะครับ เบอร์ห้าหนึ่งสามครับ ครับอุปกรณ์ผมก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว จะมานั่งโซโล่อย่างนี้นะครับ สีกันเป็นสีผสมมา จากร้านครับเป็นสี ทู เค นะครับแท้ๆเลยตัวนี้เป็นของ ตานั้นครับตาต้อ จะว่าตาต้อตาเพิ่งนะครับนิปปอนนะครับถ้าเบิ่งแล้วตอนมันแล้วสีงามอยู่ว่าสนใจว่า ผมสว่ารายการอยู่แล้วเดี๋ยวช่างแหลมสิเป็นไลฟ์สดสักก่อนครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนจบเด้อ